We are to be number one.
เมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดสมุทรสาครและชมรม ทูบี Number One ของสมุทรสาครรวม ยี่สิบเอ็ด ทีม ได้ซักซ้อมการนำเสนอผลงานเพื่อเตรียมตัวไปประกวด ทูบี Number One ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม มีนาคมที่จะถึงนี้ ณ โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ โดยได้ใช้ห้องประชุมอาคาร เก้าสิบ ปี โรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยเป็นสถานที่ฝึกซ้อม ซึ่งในครั้งนี้นะคะ นายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร และหัวหน้าส่วนราชการก็ได้มาติดตามรับชมการฝึกซ้อม และให้กำลังใจกับนักเรียนที่เข้าแข่งขันในครั้งนี้ด้วยค่ะ ทั้งนี้สมุทรสาครมีชมรมที่ผ่านเข้าสู่ระดับภาคทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชมรม ประกอบไปด้วยจังหวัดสมุทรสาคร อำเภอกระทุ่มแบน อำเภอบ้านแพ้ว อำเภอเมืองสมุทรสาคร โรงเรียนเทศบาลบ้านมหาชัยอนุกูลราช โรงเรียนกุศลวิทยา ชุมชนบ้านโคกหลงหมู่สี่ ชุมชนบ้านบางไผ่เตี้ย โรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัย โรงเรียนสมุทรสาครบูรณะ ชมรมเยาวชนคนดีศรีเกษตรพัฒนา สถานพินิจและคุ้มครองเด็กชุมชนบ้านคลองครุนอก ชุมชนบ้านโคกขาม วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร เรือนจำจังหวัดสมุทรสาคร วิทยาลัยชุมชนสมุทรสาคร โรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณ บริษัท ซี พี Extra จำกัดมหาชนสาขาสมุทรสาคร คุมประพฤติจังหวัดสมุทรสาคร บริษัท ซี พี All ศูนย์กระจายสินค้า ดี ซี มหาชัยค่ะสำหรับปีนี้ค่ะ มีทั้งชมรมที่ดำเนินการมาอย่างยาวนาน จนอยู่ลำดับชั้นสูงๆ เช่นระดับเพชร รวมทั้งมีชมรมที่เพิ่งผ่านเข้ารอบระดับภาคเป็นครั้งแรก แต่ว่าทุกทีมนั้นนะคะ ได้มุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อม เพื่อยกระดับมาตรฐานตัวเองให้ดีขึ้น รวมทั้งการนำเสนอผลงานของจังหวัดสมุทรสาคร ที่มีนายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร นายแพทย์ประกิตสารเทพ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครนายอาคมสารศิลปิน ศึกษาธิการจังหวัดสมุทรสาคร และนางสาวพิญยุดาแจ่มจันศรี แรงงานจังหวัดสมุทรสาครขึ้นนำเสนอผลงานในครั้งนี้ค่ะ
ดำเนินกิจกรรมของชมรมให้แก่สถานประกอบการต่างๆทั้งในและนอก
สนับสนุนโดย ซี เค View ท้าพิสูจน์ บ้านสวยทำเลดีราคาถูก เข้าชมโครงการ ซี เค View Group ทุกสาขา